อันนี้เนี่ยพี่ยังสงสัยอยู่ว่าทำมีใส่ชุดซึ่งดูแล้ว
เมื่อใส่ชุดปกติจากหนึ่งเลยนะเหมือนกับเป็นวัยรุ่นขาว
ว่าการใส่ชุด
ครับ
นะคะ
ที่ไม่
นิดหนึ่งเธอบอกว่าอย่างนี้
ที่หาเสียงเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้หรือเปล่าถือเป็นกิจกรรมทางการเมืองที่เขาถูกต้องห้ามหรือเปล่า
อืม แล้วมันจะเว้นวรรคได้ยังไงอาจารย์
นั่นไง อันนั้นอย่างเงี้ย ต้องจะไม่มีใช้คำว่าสับสนนะ
นั่นดิมันภาษาง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องตีความเลยนะอาจารย์
นี่สับสน
โอ้
ทีนี้ พอเราเครียดเราสับสน และพอเราฟังเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายผู้มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายแล้วเราท้อค่ะ
ครับ
ไม่สามารถเอาผิดอะไรได้เลย
อืม อืม
สิ่งที่เราเนี่ยเป็นวิญญูชนเป็นชาวบ้านธรรมดา มองว่าเอ๊ะอันนี้มันน่าจะไม่ถูกไม่ต้องอันนี้มันน่าจะผิดอันนี้มันน่าจะขัดกฎหมาย
ครับ
ปรากฏว่าทำอะไรเขาไม่ได้เลย
อืม เหมือนกับเราคิดไปเอง
สักเรื่อง
เหมือนเราคิดไปเองใช่ไหมอาจารย์อืม
ใช่ไหม เรื่องผู้ป่วยนักโทษหรือผู้ป่วยทิพย์ ก็ไม่เห็นว่าเราจะได้อะไร
อืม
นี่ดูข่าววันก่อนเขาบอก อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่อง อะไรล่ะนักโทษชั้น14เนี่ยนะ ยังอีกนานอ่ะจะไม่ท้อเหรอ เขาว่ายังอีกนานเนี่ย
นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใช่ไหม แต่เราก็มีคนมาพยายามอธิบาย
อืม
เรื่องพรบ เรื่องการพิจารณาวิอาญา
อ่า
กับระเบียบราชทัณฑ์
อ่า
ฟังไปฟังมาก็ดูมันไม่น่าจะผิดอะไรนะ
<laughs>
แล้วจะให้เราไม่ท้อเหรอทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรชัดๆแต่ก็มีคนพยายามอธิบายบอกไม่น่าจะผิด
อืม อืม
เอาอย่างนี้อีก การพักโทษ ไม่เห็นจะมีคะแนนตามไอ้10 ข้อที่ว่าเลยไอ้ใกล้เป็นใกล้ตายเดินไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้กินข้าวคนเดียวไม่ได้ขึ้นบันไดคนเดียวไม่ได้อะไรต่างๆไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยแต่
อ่า
มีแววว่ามีใครจะทำอะไรเรื่องนี้ไหมต้อง
<laughs>
ไม่มี
เออ
ถูกไหม
ครับ
ไอ้ครอบงำครอบครองก็พูดกันไป
อืม
ที่เขาพูดมานะก็ชัดๆแล้ว คนนี้พูดคนนั้นทำ พอนายใหญ่พูด ลิ่วล้อรับขานรับเอามาทำ
อืม
พูดวันนี้วันรุ่งขึ้นเกิดขึ้น นายใหญ่พูดอะไรพอทัวร์ลงก็มีคนมาแก้ตัวให้
อ่าใช่
อะไรก็ไม่ผิด
<laughs>
ถูกไปหมดทุกเรื่อง ทำได้ทุกเรื่อง นี่หาเสียงก็เหมือนกันไม่ผิด
อืม
ทำได้อีก เราท้อแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมความเข้าใจของเราที่เป็นประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินนี้เราโง่แล้วเข้าใจผิดไปทุกเรื่องเลยเหรอ
อืม
เราเข้าใจไม่ตรงกับผู้รักษากฎหมายเลยใช่ไหมเนี่ย ผู้รักษากฎหมายเขามองกฎหมายต่างจากเราเขามองพฤติกรรมของคุณทักษิณต่างจากเราเขามองพฤติกรรมนักการเมืองต่างจากเรา ต่างซะจนกระทั่งเราท้อว่า กูคงทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
คิดอะไรก็ผิดไปหมด
ก็เราก็เห็นความกลางความกล้าของเขาทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไม่เห็นเขาจะกลัวกฎหมายฉบับใดเลยนี่
อืม
ไม่เห็นเขากลัวในการจะทำสิ่งซึ่งมันไม่เหมว่าจะผิดเลยนี่
อืม
ไม่เห็นมีใคร เอาข้อความในการหาเสียงของเขาไปพินิจพิเคราะห์แต่อย่างใดนี่
ครับ
ส่วนถ้าเกิดมีใครวิพากษ์วิจารณ์มันก็มีคนมาแก้ตัว
ใช่
ไอ้ริ้วล้อแก้ตัวยังไม่ท้อเท่ากับเจ้าหน้าที่
อ่า
ซึ่งมีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายเป็นคนแก้ตัวให้อีกต่างหากท้อไหมล่ะ
โอ้เหนื่อยแทนอาจารย์
คือจริงๆนะต้องที่ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตแล้วอะ
อืม
บ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงกัน
ครับ
พวกเขาที่มีหน้าที่แต่ใส่เกียร์ว่าง
อืม
ไม่ทำหน้าที่มันเป็นเพราะอะไร
อืม
เราจะหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้เรารู้สึกดีขึ้นบ้างได้ไหม
ครับ
นี่แหละคือปัญหาเวลานี้พี่ถึงต้องใช้คำว่าเครียด
อืม
สับสน ท้อแท้
สงสัยว่า
เมื่อใส่ชุด
mini arch ปกติจะ
ดูแล้ว
อ่าครับ
หนึ่งเลยนะเหมือนกับเป็น
ว่าการใส่
วัยรุ่น
รองเท้านะคะ
ครับ
ที่ไม่
นิดหนึ่งเธอบอกว่าอย่างนี้